เวลาเง่ารวดเดียว10คน11คนนะครับจะเป็นกลอนล่ำล้วนๆนะก็คงจะเป็นเพลงที่ระบุไว้นะครับยกเดียว
พ่อ คุณพ่อค่ะ
ว่าจังใดครับ
อันเหลืออีกสองคนอัน นักเรียนวัฒนธรรมไหนบอกค่ะว่าขอออดิชั่นอีกค่ะ
ผู้ใดล่ะ เอาว่าแม่นเบิร์ดแล้วไหมยกแรก
คู่แฝดค่ะคู่แฝด
เอาคู่แฝดได้ นี่กับเนื้อเนิร์ดบอก
บอยบอลูคือกันค่ะวัตมามาหันนี้ลงจากรถมาเมื่อกี้เลยค่ะ
เอา
น้องเพชรกับน้องพลอยแม่พ่อ
โอ้ย น้องเพชรกับน้องพ้อยอยู่บ่อยใจเกินร้อยคนบอก ฮะ
น้องเพชรน้องพลอยบ่รู้กันค่ะป้าหอดหลังหันแล้วค่ะ
เพิ่นใหญ่พอสิได้ออนและสั้นปานนั้นติเพชรกับพ้อย
เอารอบมือสะกอนค่ะ
เอาเชิญเพิ่นกันมามันสิเสียเวลาเชิญเพิ่นกันมาผู้ใดเนาะ
ไป
ผู้
นางเอกสาวแสนสวย
เอาบัจจะ
ฮัลโหล
เอาอะไรกัน
เอ นี่ หมอลำเพชรลำเพลิน สวัสดีค่ะ
โอ้สวดจักหน่อยนะครับพี่น้องวาดขึ้นมาจนได้ นะครับ มันเป็นความลำบากของคุณยายบ่ล่ะฮะ สวัสดีครับคุณยายกอบแก้ว อันนั้นสวัสดีครับคุณยายนวลเนาะเอื้อนซื้อเลยแบบฉบับย่อ ที่ถาม
ทำยังค่ะ
แบบ คุณยายมาแต่ไสครับ
มาจากบ้านแพงค่ะ
บ้านแพงโมใด
หมู่หนึ่ง
บ้านแพงตำบลแพงหมู่ที่หนึ่งเนี่ย โอ้อันนี้คุณยายกอบแก้ว อันนี้คุณยายนวล อันนี้ก็คงสิเป็นพี่สาวเนาะนี่
น้องสาว
เอาน้องสาวก็ใบหนานุ่มก็พี่สาว โอ
แม่นอยู่ดอกเพราะว่าเขียวฟันน้ำนมแล้วว่าท่านได้เกิดจุ๊บ
้
ที่แม่น
โอ้
น้องสาวแก้วน้ำนมว่าท่านออกเด้อ
โอ้ น้องสาวเขียวน้ำนมมาท่านออกมือว่านนี่พี่น้องครับขออนุญาตบอกตรงๆเนาะผู้ใหญ่บ้านลาสิกขาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยกำลังไล่สดอยู่ดีๆนะครับคุณยายบอกหัวยางมาแต่ไส นะครับพอดีมาทุ่มจังหวะในไล่สดพอดีมือว่านนี่ก็เลยถามข่าวเล่าเป็นอันนี้ขออนุญาตบอกนะครับใส่คำว่าแบบฉบับย่อเป็นลูกน้องเก่านะครับคุณยายเคียมโพอันที่ผู้ใหญ่บ้านบวชให้ว่าหันละนะครับคุณยายนะครับเพิ่นอยู่คุมเดียวกันเอาคุณยายสินั่งหรือสิยืน
เอาขออนุญาต
ผู้นั้นนั่งรถผู้นี้ยืน
เป็นได
โอ้
เป็นไดเอ้าขันมักยืนขยับเข้ามานี่เนี่ยเอาลองมาบ่ธรรมดาเลยเอาขออนุญาตถามมาเนี่ยตอนนี้คุณยายอายุจักปีครับ
ขอแค่ศิลปิน นางเอกก็ต้องยืนตัว
คุณยายอายุ83ปีจ้า
83 ปี อันนี้คุณแม่กอบแก้วหรือคุณยายกอบแก้วอันนั้นคุณยายนวลล่ะอายุจักปีครับ
85
85 ปีโอ้ ว่าแม่น ผู้นี้เป็นพี่ว่าผู้นั้นเป็นน้อง เบิ้งที่แรกบ่แม่นผมเห็นที่แรกผมนึกว่าคู่แฝดครับพี่น้องเฮาจนผู้ใหญ่บ้านเตือนเมื่อวานนี่ ผมเห็นแต่คู่แฝดนี่กับเนื้อเนิน บัดนี้คู่แฝดใหม่นี่มื้อวานนี่ว่าสิตั้งชื่อว่าตั้งชื่อให้ ก็เลยถามว่ามื้อนี้คุณยายสิพ่อมาบนเวทีออดิชั่นหมอลำเพชรลำเพื่อนได้บ่เราบ่คืนเลยไปนะ ตอบแบบบ่คืนเมื่อวานนี่ นะครับเอาจังซี่บ่เป็นการเสียเวลานะครับผมสิถาม คุณยายมีความสามารถเฮ็ดอีหยังได้แน่อายุ83ขวบนี่นะครับตั้งแต่เกิดมานะครับคุณยายเฮ็ดอีหยังแน่ ที่มีความสามารถเกี่ยวกับการร้องการล่ำเอา
ตั้งแต่กี้ ถ้าเป็นสาวขึ้นใหม่ๆเพิ่นมา สอนหมอลำให้
โอ้
คนเมืองขอนแก่นมาสอนทำนองเมืองขอนแก่นให้หมู่ข่อยนี่ละ
โอ้ตะกี้นี่ไม่นี่เรียนหมอลำขอนแก่น
ทำนองขอนแก่นแต่ว่า
ทำนองขอนแก่น
เดี๋ยวนี้มันอยากโอ้ยแนวเฒ่าแล้วเนาะ
โอ้
แต่ที่เป็นตัวโกง
แม่ บ่แม่นธรรมดา
ยาย
ก็เป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยากหลงความน้ำมีอย่างแล้วบัดนี้เฮากะ มีแต่ความเว้าตลกตะแลงให้พี่ให้น้องฟังนะเด้อ ผู้ใหญ่บ้านถามหยังก็สิตอบ
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านทำยังก็สิตอบ <laughs> เอาสมมติว่าเอาให้ลำเพิ่นนี่สิลำเป็นบ่ ลำเพิ่นให้ฟังเปิดผ้าม่านกั้งเปิดยังไปยังเสียนะ
เปิดก็เปิดได้ชันๆนั่นละ
โอ้ เปิดก็เปิดได้สั้นๆเอาลองเปิดแบบสั้นๆจ่อๆฉบับย่อให้เบิ่งแน่คุณยายเอาอาจารย์แม็กกี้ฟื้มมา
ไม่ยังแม่จะคุ้มบ่หอยติ
สิน
เอาเสียนเนาะ
จังมาเปิดผ้ากัง ออกมาส่องแล้วมองดู เห็นแต่ผู้มาหลายคนมาสร้างเป็นแค่นอนี้มาสร้างเป็นแค่นอ นี้
เอายาวเอาแม็กกี้
เอา ก่อนนี้ละลำเพิ่นวันนี้ ลำเพิ่นฉบับโบราณ
เนี่ย
แม่น้องแม่สุภาพมาฟ้อนซอยกันตลอดเลยนะ
ไม่ธรรมดา
โอ้ยนอนายว่าข้าแล้วอุ่นใจยกยงพ่อข้าแล้วอุ่นใจยกยงนางจะต้องจับนอน ก่อนเลยไป ต้อง ก่อน วันนี้วันนี้
อีกแม่เอาอีก
โอ้ สวดพี่น้องครับ ปีปลีปียุบ เอาเสียงปรบมือเจ้าหน่อยนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ แค่นี้เด้อผู้เฒ่าก็เว้าได้แค่นี้ล่ะคันจะลกจะแรงกันสิพ่อเว้าโอ้กับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เอาถือว่ามาสร้างสีสันบนเวทีเพราะเป็นน้ำจิ้มครับมื้อนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่นำคุณยายทั้งสองท่านนะครับ
โอ้ยหมอลำเก่าเนาะ
นี่หมอลำเก่าบ่ได้ฟิกกันมาบ่ได้ตั้งหลักเดี๋ยวมีโอกาสดีๆครับจะได้นำจะได้เนี่ย
ก่อนลำหลายๆคนนี่จังฟังไม่เด้อ
โอ้ยบ่ธรรมดา
ยำยังละแม่กินน้ำเนี่ย ติดโอ้ยแม่เราก็เรียกว่า
อันนั้นผู้เป็นพี่เนี่ยสิเป็นพี่เลี้ยงนะครับบอกว่าเป็น บ่ถนัดในการบอกมีได้ยิ้ม
ไปใจไปน้ำการข้าเจ้าเอิ้นคู่แฝดหมด
ไม่น้องเพชรก็น้องควายเหรอวะติ
เอาเสียงปรบมือจักหน่อยนะครับให้กับคุณยายกอบแก้วกับคุณยายนวลนะครับมีโอกาสได้พ้อกัน ต่อไปบ่แน่สิเป็นดาราช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวด ขอบคุณและสวัสดีครับพบครับช่วงต่อไปครับผม